สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับ KRUKONG อีกเช่นเคย แน่นอนเลยเจอ KRUKONG แบบนี้ เราเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ของเรานั่นเองอ่ะเราเจอกันคลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบสาม แล้วเนาะลูก เจอกันเป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้ว เหมือนเดิมเลยก่อนเริ่มเรียนเรามาเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่า อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งก็คือ นี่ไงเอ่ยลูกหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .สี่ ของเรานั่นเอง และอุปกรณ์ชิ้นที่สองก็คือ ดินสอเหมือนกันเลย เช่นเดิมนะลูกเนาะหนังสือและดินสอของเราอุปกรณ์สองอย่างเช่นเดิมเลย อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าวันนี้ KRUKONG จะมาสอนอะไร ถ้าอยากรู้แล้วเราไปเริ่มเรียนกัน ในส่วนของ อี พี ที่ สิบสาม นี้ เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่สองเหมือนเดิมเลยนะลูก หน่วยที่สองของเราก็คือการบวกและการลบ แต่วันนี้เรื่องที่เราจะมาเรียนกันก็คือเรื่องของ การบวกจำนวนหลายหลักมีการทดอ่ะการบวกจำนวนหลายหลักมีการทด อ่ะครูเน้นคำนี้เลยลูก เน้นที่คำว่ามีการทด อ่ะเมื่อ อี พี ที่ สิบเอ็ด ครูสอนหนูไปเป็นการบวกจำนวนหลายหลักไม่มีการทด แต่ อี พี ที่ สิบสาม นี้จะเป็นการบวกจำนวนหลายหลักแต่มีการทดอ่ะทดอย่างไรเราไปดูกันเลยลูก อ่ะเรามาเจอโจทย์ปัญหากันก่อน โจทย์ปัญหาเขาบอกมาว่า บ้านหลังหนึ่งราคา สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท บ้านหลังที่สองราคามากกว่าบ้านหลังแรก สี่แสนสามหมื่นหกพัน บาท บ้านหลังที่สองราคากี่บาท อ่ะเดี๋ยวครูให้ดูโจทย์อีกครั้งหนึ่ง โจทย์บอกว่าบ้านหลังที่หนึ่งเนี่ยราคา สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วบ้านหลังที่สองเนี่ยอ่ะบ้านหลังที่สอง ราคา ดูตรงนี้นะลูก ราคา มากกว่าบ้านหลังแรก นี่ครูเน้นตรงนี้เลย ราคามากกว่าบ้านหลังแรก มากกว่าอยู่เท่าไหร่ลูก มากกว่าอยู่ สี่แสนสามหมื่นหกพัน บาท เพราะฉะนั้นเขาเลยถามว่าบ้านหลังที่สองราคากี่บาท บ้านหลังที่สองราคากี่บาท เราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บวกด้วย สี่แสนสามหมื่นหกพัน เท่ากับจอจาน จอจานในที่นี้ก็คือตัวไม่ทราบค่า ตัวไม่ทราบค่าในที่นี้ครูก็หมายถึงราคาของบ้านหลังที่สองนั่นเองอ่ะบ้านหลังที่สองนั่นเอง หมายความว่าถ้าหาค่าของจอจานได้เท่าไหร่ จอจานก็คือจำนวนราคาของบ้านหลังที่สองเนาะลูกเนาะอ่ะเรามาดูกันซิว่าจอจานมีค่าเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ยกมาจากข้อที่แล้วเลยลูก ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บวกด้วย สี่แสนสามหมื่นหกพัน เท่ากับจอจาน เราก็เอา เอาอะไรลูก เอาจำนวนทั้งสองจำนวนมาตั้งให้อยู่ในรูปของวิธีการบวก อ่ะ ทีนี้เหมือนเดิมเลยที่ครูบอกหนู เวลาเราเอาจำนวนมาบวกกัน แสดงวิธีทำ เราตั้งหลักให้มันตรงกัน หลักหน่วยบวกหลักหน่วย หลักสิบบวกหลักสิบ หลักร้อยก็ต้องบวกกับหลักร้อย ถูกไหมลูก หลักพันก็ต้องบวกกับหลักพัน เขียนหลักให้ตรงกัน จะทำให้การบวกของเราง่ายยิ่งขึ้น อ้าว ลองมาดูซิว่าบวกได้เท่าไหร่ อ่ะ มาดูก่อน หลักหน่วยของเราลูก หลักหน่วย ศูนย์บวกศูนย์ได้เท่าไหร่ลูกจ๋า ได้ศูนย์ ต่อไป หลักอะไรต่อลูก หลักสิบ อ้าว เลื่อนมา หลักสิบ หลักสิบบวกกันได้เท่าไหร่ลูก ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ ศูนย์ ต่อไป หลักร้อยลูก หลักร้อย หลักร้อยก็ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ ศูนย์ ต่อไป หลักอะไรลูก หลักพัน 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 ห้าบวกหก ห้าบวกหกเท่ากับเท่าไหร่ลูก ห้าบวกหกเท่ากับ ห้าบวกหกเท่ากับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เขียน สิบเอ็ด ไปทั้งสองตัวเลยไหม ไม่ เขียน หนึ่ง ตัวหลัง เขียนจำนวนหน่วย เขียนหลักหน่วย เขียน หนึ่ง ทด หนึ่ง เขียน หนึ่ง ทด หนึ่ง ต่อไป บวกหลักพันเสร็จ ต่อไปบวกหลักไหนต่อลูก บวกหลัก หลัก หลัก หลักหมื่นของเรา โอเค บวกหลักหมื่น อ่ะ ครูขออนุญาตขยาย ปุ๊บ อ่ะ บวกหลักหมื่นของเรา หลักหมื่น สี่บวกสาม สี่บวกสามได้เท่าไหร่ลูก สี่บวกสามได้ เจ็ด เจ็ดบวกกับที่ทดมาอีกหนึ่งเป็น แปด ต่อไป บวกหลัก หลักหมื่นเสร็จแล้วต่อไปบวกหลักอะไรลูก หลักแสน บวกหลักแสน เจ็ดบวกสี่ เจ็ดบวกสี่ เจ็ดบวกสี่เป็น เป็นเท่าไหร่ลูก เจ็ดบวกสี่เป็น สิบเอ็ด ก็เขียน หนึ่ง ทด หนึ่ง เขียน หนึ่ง ทด หนึ่ง ต่อไป บวกหลักแสนเสร็จต่อไปบวกหลักอะไรลูก หลักล้าน หลักล้าน สอง บวกกับศูนย์ก็ได้สอง และบวกกับหนึ่งที่ทดอยู่อีกหนึ่งตัวเป็น สาม เพราะฉะนั้นใส่ลูกน้ำสิ หนึ่ง สอง สาม ใส่ลูกน้ำเหมือนเดิมเนาะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นจอจานมีค่าเท่ากับ สามล้าน หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท เพราะฉะนั้นบ้านหลังที่สองราคา ราคา สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท แค่นี้เองเนาะลูก อ่ะ ลองดูอีกสักข้อสิ ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไป เขาให้มาบวกกันทั้งหมดสามจำนวนจำนวนแรกคือ สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บวกกับจำนวนที่สองคือ สามแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และจำนวนที่สามคือ สองหมื่นสามพันแปดร้อยหก เท่ากับสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็คือจำนวนที่ไม่ทราบค่าตัวไม่ทราบค่านั่นเองเนาะลูกเนาะอ่ะเราลองมาบวกดูซิวิธีการนี้ใช้การบวกทีละสองจำนวนอ่ะสองจำนวนแรกก่อนอ่ะสองจำนวนแรกก็คือนำ สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด มาบวกกับ สามแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด อ่ะมาลองบวกดูซิบวกตั้งแต่หลักอะไรเอ่ยลูกหลักหลักหน่วยเหมือนเดิมเนาะลูกเนาะครูย้ำอีกรอบเขียนหลักให้ตรงกันหน่วยตรงหน่วยสิบตรงสิบร้อยตรงร้อยพันตรงพันหมื่นตรงหมื่นแสนตรงแสนล้านตรงล้านเขียนให้ตรงกันเนาะลูกเนาะอ่ะมาดูหลักหน่วยหนึ่งบวกเจ็ดได้เท่ากับแปด หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดต่อไปหลักหน่วยเสร็จแล้วหลักอะไรต่อลูกหลักสิบหลักสิบก็คือแปดบวกห้า แปดบวกห้าได้เท่ากับเท่าไหร่ลูกได้เท่ากับสิบสามถูกไหมลูกสิบสาม สิบสามเราเขียนเลขอะไรเราเขียนเลขที่อยู่ในหลักหลักหน่วยก็คือเขียนสาม หนึ่งที่อยู่ในหลักสิบเอาไปทำอะไรลูกเอาไปทดเขียนสามทดหนึ่งอ่ะเขียนสามทดหนึ่งต่อไปต่อไปลูกต่อไปหลักสิบเสร็จแล้วก็ไปที่หลักหลักร้อยหลักร้อยเจ็ดบวกเก้ามีอยู่เจ็ดบวกไปอีกเก้าเป็นเจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกถูกไหมลูกถ้าเราใช้มือนับช่วยด้วยก็จะเป็นสิบหกแต่ถ้าใครที่ตัวเองแม่นแล้วเก่งมากๆถ้าหัดทำได้หนูบวกในใจเลยลูกเจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหก สิบหกบวกกับอีกหนึ่งที่ทดอยู่เป็นสิบเจ็ดเขียนเขียนสิบเจ็ด สิบเจ็ดเขียนหลักหน่วยหรือหลักสิบเขียนหลักหน่วยเขียนเจ็ดเขียนเจ็ดทดอะไรลูกทดหนึ่งเขียนเจ็ดทดหนึ่งอ้าวต่อไปบวกหลักร้อยเสร็จก็ไปที่หลักพันหลักพันศูนย์มีอยู่ศูนย์บวกสองเป็นสองบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสามเป็นสามมีทดไหมไม่มีแล้วต่อไปหลักพันเสร็จแล้วต่อไปก็หลักหมื่นหลักหมื่นมีอยู่ห้าบวกสี่เป็นเก้า ห้าบวกสี่เป็นเก้าต่อไปหลักหมื่นเสร็จก็เป็นหลักแสนหลักแสนหลักแสนก็คือเก้าบวกสาม เก้าบวกสามเป็นสิบสองเขียนสองทดหนึ่งเขียนสองทดหนึ่งต่อไป หลักแสนเสร็จก็ไปบวกหลักอะไรเลยลูก หลักล้าน หลักล้าน สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกกับที่ทดอีกหนึ่งเป็นห้า เพราะฉะนั้น บวกกันแล้วได้เท่ากับ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด นี่คือการบวกสองจำนวนแรก ต่อไปบวกด้วยจำนวนที่สาม บวกด้วยจำนวนที่สาม คือบวกอีกเท่าไหร่ลูก สองหมื่นสามพันแปดร้อยหก สองหมื่นสามพันแปดร้อยหก เดี๋ยวครูขออนุญาตขยับตัวเลขนิดนึง เผื่อมีทดเนาะลูกเนาะ อ่ะ สองหมื่นสามพันแปดร้อยหก เอามาบวกกับ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ที่บวกกันได้ในจำนวนแรก อ่ะ ครูขออนุญาตเปลี่ยนดินสอเป็นสีเขียว อ่ะ มาบวกที่จำนวนแรกกันก่อนสิ อ้าว บวกคู่แรกก็คือหลัก หลักหน่วย หลักหน่วยของเรา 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 แปดบวกหก มีอยู่ แปด บวกอีกหก เป็น สิบสี่ สิบสี่ เขียน สี่ทด หนึ่ง เขียน สี่ทด หนึ่ง อ้าว เพื่อให้นักเรียนดูง่ายครูขออนุญาตเปลี่ยนย้อนกลับไปเป็นปากกาสีแดงหน่อยสิ เอ้ย ปากกาสีน้ำสีเขียวหน่อย อ้าว แปดบวกหก เป็น สิบสี่ เขียน สี่ทด หนึ่ง เขียน สี่ทด หนึ่ง ต่อไป บวกหลักหน่วยเสร็จก็ไปที่หลัก สิบ หลักสิบ สามบวกศูนย์ได้สาม บวกอีกหนึ่งเป็น สี่ บวกอีกหนึ่งที่ทดเป็น สี่ ต่อไป หลักสิบเสร็จไปที่หลักร้อย หลักร้อยของเรา เจ็ดบวกแปด เจ็ดบวกแปด เท่ากับ เท่ากับ สิบห้า เขียน ห้าทด หนึ่ง เขียน ห้าทด หนึ่ง ต่อไป หลักพัน สามบวกสาม ได้ หก สามบวกสาม เป็น หก บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น เจ็ด ใส่เครื่องหมายลูกน้ำด้วย และต่อไปหลักหมื่น หลักหมื่น เก้าบวกสอง เท่ากับ สิบเอ็ด เขียน หนึ่งทด หนึ่ง ต่อไป หลัก หลักอะไรลูก หลักแสน หลักแสน สองบวกศูนย์ได้สอง บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น สาม เขียน สาม ต่อไป หลัก หลักล้าน หลักล้าน ห้าบวกศูนย์ได้ ห้า มีที่ทดไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นได้อะไรเลยลูก ได้ ห้า อ่ะ เท่ากับเท่าไหร่ลูก ผลลัพธ์ของเราเท่ากับ ห้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดังนั้น สามจำนวนนี้บวกกันเท่ากับเท่าไหร่นะลูก ห้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นเอง นี่คือการบวกแบบทีละ สองจำนวน ต่อไป ลองมาบวกแบบสามจำนวนพร้อมกันเลยดูซิลูกบวกทีเดียวพร้อมกันสามจำนวนเลยดูซิว่าบวกกันผลลัพธ์จะได้เท่าเดิมหรือเปล่าอ่ะมาดู เริ่มบวกที่อ่ะครูลืมบอกตัวเลขสามจำนวนที่นำมาบวกกันเป็นจำนวนเดิมเลยลูกก็คือ สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บวกกับ สามแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และบวกกับ สองหมื่นสามพันแปดร้อยหก จำนวนเดิมเลยแต่เมื่อกี้เราบวกทีละสองจำนวนรอบนี้เราบวกทีเดียวสามจำนวนไปเลยลูกมาเริ่มกันเลย อ่ะบวกเริ่มแรกที่หลักอะไรก่อนเลยลูกหลักหลักหน่วยเหมือนเดิมเลยลูกมีสามจำนวนหลักหน่วยก็ต้องตรงกันทั้งสามจำนวนหลักสิบก็ต้องตรงกันทั้งสามจำนวนหลักร้อยก็ต้องตรงกันหมดเลยสามจำนวนทุกหลักต้องตรงกันหมดเลยนะจ๊ะต่อไปเรามาดูต่อเริ่มที่บวกหลักหน่วยของเราหลักหน่วยของเราหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับ หนึ่งบวกเจ็ดเป็น แปด หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดไปบวกอีกหกเป็น สิบสี่เขียน เนี่ยได้สิบสี่ย้ำอีกรอบหนึ่งได้สิบสี่เขียนอะไรลูกเขียนสี่ตัวหลังเนาะเขียนสี่หลักหน่วย เขียนตัวหลังเขียนสี่ทดอะไรลูก ทด หนึ่งเขียนสี่ทดหนึ่งต่อไปหลักหน่วยเสร็จไปที่หลัก หลักสิบ หลักสิบ แปดบวกห้า แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์เท่ากับสิบสามและบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสี่เหมือนเดิมเลยลูกเขียนสี่ทด หนึ่งเขียนสี่ทดหนึ่งต่อไป ต่อไปลูก อ่ะ หลักร้อยเจ็ดบวกเก้า เจ็ดบวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่ครับเจ็ดบวกเก้าเป็น สิบหก สิบหก อ่ะเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกอีกแปดเป็น สิบหกบวกอีกแปดเป็น อ้าวทดสิลูกถ้าทดไม่ได้อ้าวลองนับนิ้วสิมีอยู่สิบหกบวกอีกเท่าไหร่ลูกสิบหกบวกอีก แปดอ่ะลองช่วยครูซิสิบหกบวกอีกแปด สิบหกแล้ว สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้วบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็เขียนเท่าไหร่ลูกยี่สิบห้าแบบนี้เขียน เขียนห้า เขียนห้ารอบนี้ทดอะไรเอ่ย ทดสองเขียนห้าทดสองอ้าวทดสองต่อไป หลักอะไรต่อลูกหลักพัน หลักพันหลักพันของเรา อ่ะตัวตั้งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกที่ทดอีกสองเป็น เจ็ด ใส่เครื่องหมายลูกน้ำ ต่อไปหลักพันเสร็จแล้วไปหลัก หลักหมื่น หลักหมื่น ห้าบวกสี่เท่ากับ เก้า เก้าบวกสองเท่ากับ สิบเอ็ด เขียน หนึ่ง ทด หนึ่ง ต่อไป หลักต่อไปคือหลัก หลักแสน เก้าบวกสามเป็น เก้าบวกสามเท่ากับ สิบสอง สิบสองบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น สิบสาม เขียนสามทดหนึ่ง และหลักสุดท้ายคือหลักอะไรเอ่ยลูก หลักล้าน สี่บวกศูนย์ก็เท่ากับสี่ บวกอีกศูนย์ก็เท่ากับสี่ และสี่บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น เป็นห้า ถูกไหมลูก สี่บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ผลลัพธ์ของเราก็คือ ห้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ห้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เท่ากันไหมลูกกับเมื่อกี้ เท่ากันเลยเห็นไหมลูก ห้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เห็นไหมลูก ไม่ว่าบวกทีละสองจำนวนหรือหนูบวกพร้อมกันทีเดียวสามจำนวนผลลัพธ์ก็ยังเท่าเดิมเนาะลูก โอเค อ่ะ ในเมื่อเราเรียนรู้วิธีบวกเสร็จแล้วทั้งบวกแบบสองจำนวน บวกแบบบวกแบบสองจำนวนบวกกันเลย หรือสามจำนวนบวกกันแต่เราบวกทีละสองจำนวนบวกเสร็จค่อยบวกจำนวนที่สามหรือแม้แต่บวกกันพร้อมกันทีเดียวสามจำนวนเราก็ทำได้แล้ว ทีนี้ต่อไปเราลองมาดูตัวอย่างในแบบฝึกหัดกันดีกว่า อ่ะ ตัวอย่างจากแบบฝึกหัดของเรา แบบฝึกหัดของเราหนูจะเจอโจทย์ข้อนี้ลูก เขาบอกว่า แสดงการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า โจทย์ที่เขาให้มาคือ สี่แสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยสิบหก บวกกับ ห้าหมื่นแปดพันสี่สิบห้า เท่ากับกอไก่ นั่นคือเขาต้องการทราบว่ากอไก่มีค่าเท่าไร หนูก็นำมาเขียนตั้งเลยลูก สี่แสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยสิบหก บวกกับเท่าไหร่ลูก ห้าหมื่นแปดพันสี่สิบห้า อ่ะ ต่อไปขีดเส้น แสดงการบวก อ่ะ เริ่มบวกที่หลักหน่วยของเราเลยลูก หลักหน่วยของเรา หลักหน่วยของเราคือ หก บวกกับ ห้า หก บวกกับ ห้า เป็น สิบเอ็ด เขียน หนึ่ง ทด หนึ่ง ต่อไปหลักสิบ หนึ่ง บวกกับ สี่ ได้ ห้า บวกที่ทดอีก หนึ่ง เป็น หก ต่อไปหลักร้อย สอง บวก ศูนย์ ก็ได้ สอง ต่อไปหลักพัน สามบวกแปดเท่ากับ สิบเอ็ด เขียนหนึ่งทดหนึ่งอย่าลืมใส่เครื่องหมายลูกน้ำ และต่อไปหลักหมื่นคือเก้าบวกกับห้า เก้าบวกห้าเป็น เก้าบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ลูก เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกอีกหนึ่งเป็นสิบห้า เขียนห้าทดหนึ่ง และสุดท้ายคือหลักแสน สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นห้า เพราะฉะนั้นอ่ะขีดเส้นจบการบวกปึ๊บ อ่ะขีดเส้นจบการบวก เพราะฉะนั้นกอไก่ กอไก่ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด เสร็จแล้วแค่นี้เองเลยลูกง่ายๆเนาะอ่ะลองข้อต่อไป ข้อต่อไป แสดงการหาผลลัพธ์โดยประมาณอ่ะหนูดูตรงนี้นะครูขออนุญาตเน้นคำเน้นคำว่าโดยประมาณ แสดงว่าข้อนี้เราต้องประมาณค่าตัวเลขเราก่อนแล้ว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 ค่อยนำมาบวกกันอ่ะเราลองประมาณก่อนแล้วค่อยนำมาบวกกัน ตัวเลขแต่ละจำนวนถามว่าต้องประมาณให้อยู่ในหลักเดียวกันไหม ไม่จำเป็น เช่น อ่ะเดี๋ยวครูประมาณให้ดู สี่แสนเอ้ยสี่แสนขออ่ะขออภัยลูก สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดบวกกับ สามแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด บวกกับ สองหมื่นสามพันแปดร้อยหก อ่ะประมาณ ทีละหนึ่งจำนวนสิลูกอ่ะลองจำนวนแรกก่อนจำนวนแรก สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เราก็ประมาณให้เป็นจำนวนเต็มล้านไปเลยลูกจำนวนเต็มล้านเพราะฉะนั้นหลักแรกคือเลขอะไรลูกจ๋าเลขสี่เลขสี่หลังเลขสี่เป็นเลขห้าหลังเลขสี่เป็นเลขเก้า เก้ามากกว่าห้าให้ปัดขึ้นจากสี่ล้านเก้าแสนก็กลายเป็นเท่าไหร่ลูก ห้าล้านไปเลยจ้ะ ห้าล้านไปเลยลูก นี่คือค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านของ สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บวกกับ อ่ะเราประมาณก่อนลูก สามแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราก็ประมาณให้เป็นจำนวนเต็มแสนไปเลยลูก อ่ะ หลักแสนของเราคือเลขสามหลังเลขสามคือเลขอะไรลูกเลขสี่ซึ่งสี่น้อยกว่าห้าให้ปัดลงปัดลงเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นเท่าไหร่ลูก สามแสน สามแสน บวกกับ สองหมื่นสามพันแปดร้อยหก เราก็ประมาณเป็นจำนวนเต็มในหลักหมื่น หลักหมื่นของเราคือเลขเลขสอง หลังเลขสองคือเลขสาม เลขสามน้อยกว่าห้าให้ปัดลง ปัดลงเพราะฉะนั้นก็บวกเท่าไหร่ลูก บวกสอง สองหมื่น แค่นี้เอง อ้าว ทีนี้เอามาแสดงวิธีการบวกเลยจ้ะ จำนวนแรกของเราคือ ห้าล้าน นำห้าล้านมาเขียนเลยลูก ห้าล้านบวกเท่าไหร่จ๊ะ บวกสามแสน บวกสามแสน อ่ะ ขีดเส้นปื๊ด ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ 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 อ้าว ต่อไป เท่าไหร่ลูก ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม และ ห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้า อ่ะ ต่อไป ห้าแสนบวกสาม ห้าล้านบวกสามแสนเสร็จแล้ว ต่อไปบวกกับเท่าไหร่อีกลูก บวกกับอีก สองหมื่น บวกกับอีก สองหมื่น อ้าว บวกสิลูก ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ต่อไปหลักพัน ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ต่อไปหลักหมื่น ศูนย์บวกสองได้สอง หลักแสนสาม เขียนลงมาเลยลูก และหลักล้าน ห้า ถูกไหมจ๊ะ อ่ะ ขีดเส้นปิดเลยลูก บวกเสร็จแล้ว แค่นี้เองนะจ๊ะ ไม่ยากเลย โอ้ อ่ะ เขียนเสร็จแล้วทีนี้ก็ตอบลูกตอบ ตอบ อ่ะ ตอบสิลูก ตอบเป็นเลข เลขไทย ห้าล้าน สามแสน สองหมื่น ถูกไหมลูก ห้าล้านสามแสนสองหมื่น อย่าลืมเครื่องหมายลูกน้ำ ไม่ว่าเป็นเลขไทยหรือเลขอาราบิก หนูก็ต้องใส่ลูกน้ำนะจ๊ะ เสร็จแล้วอีกหนึ่งข้อ แค่นี้เองลูกเนาะ แบบฝึกหัดของเราง่ายๆเลย อ่ะ แบบฝึกหัดของเราก็จะเจอแบบประมาณนี้เนาะลูกเนาะ ทีนี้เราลองทำตัวอย่างจากแบบฝึกหัดแล้ว ทีนี้หนูก็ลองทำแบบฝึกหัดของหนูเองเลยเนาะลูกเนาะ แบบฝึกหัดของเราวันนี้ที่ KRUKONG มอบหมายแบบฝึกหัดของเราอยู่หน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด และ เจ็ดสิบแปด อันนี้เป็นของฝากของฝากที่ KRUKONG มีมาฝากหนูประจำเลยเนาะลูกเนาะ ไว้ให้หนูได้ฝึกได้หัดทำกันเนาะลูก แบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด ถึง เจ็ดสิบแปด แต่วันนี้ครูมีหมายเหตุพิเศษเห็นไหมลูก หมายเหตุพิเศษของครูคือ ไม่ต้องทำข้อห้าใหญ่ นะครับ ไม่ต้องทำข้อห้าใหญ่นะครับทำไมครูยิ่งไฮไลท์สียิ่งจืดอ่ะครูไม่ต้องไฮไลท์ก็แล้วกันอ่ะเน้นแล้วกันเนาะลูกเนาะไม่ต้องทำข้อห้าใหญ่นะครับลูกข้อห้าใหญ่เราไม่ต้องทำนะจ๊ะเดี๋ยวครูแนบไปดูเนาะว่าข้อห้าใหญ่คือข้อไหนที่เราไม่ต้องทำเพราะมันเป็นการอภิปรายกลุ่มหนูอยู่คนเดียวหนูอภิปรายกับเพื่อนไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนข้อนี้เดี๋ยวเปิดได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาอภิปรายร่วมกันเนาะอ่ะทีนี้เช่นเคยเนาะลูกเนาะเหมือนเดิมเลยย้ำขออนุญาตย้ำอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันใช้ดินสอในการทำเหมือนเดิมเลยทีนี้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดและเจ็ดสิบแปดเสร็จแล้วทำยังไงเหมือนเดิมจ้ะลูกจ๋า ช่องทางในการส่งงานโดยการถ่ายภาพแบบฝึกหัดแต่ละหน้าแล้วส่งมาที่ ไลน์ แอดคุณครู ไลน์ แอดของคุณครูคือ เค ยู เอ็น พี เอ เอ็น เอ็น จุดมีจุดด้วยเนาะหรือหนูสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านข้างๆนี้ขึ้นมาสแกนเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นโปรไฟล์อันนี้ขึ้นมาหนูจะกด add จากโปรไฟล์อันนี้ก็ได้เนาะลูกเนาะ add เสร็จแล้วหนูก็ส่งงานมาเลยเหมือนเดิมลูกย้ำอีกสักครั้งหนึ่งชื่อเด็กชายอะไรเด็กหญิงอะไรเลขที่เท่าไหร่ห้องป สี่ทับอะไรส่งงานของวันนี้ อี พี ที่สิบสามเนาะลูกส่งงาน อี พี ที่สิบสามส่งเสร็จแล้ว ครูฝากอีกเรื่องหนึ่งเหมือนเดิมก็คือ ฝากให้หนูช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง YouTube ของคุณครูหน่อยช่อง YouTube นี้ทำไมครูถึงให้หนูติดตามไว้เพราะเป็นช่องที่ครูจะลงคลิปวิดีโอการสอนอันนี้แหละเพื่อให้หนูได้เรียนเพื่อวันไหนที่หนูไม่ได้เรียนหรือไม่สะดวกในการเรียนในระหว่างเวลาคาบของเราหนูจะได้ย้อนกลับไปดูได้เนาะลูกเนาะเพื่อวันไหนหนูเอ้ยครูก้องสอนไปตอนนั้นเอ้ยลืมแล้วนิดหน่อยไหนลองเปิดย้อนคลิปกลับไปดูซิหนูก็เข้าไปช่อง YouTube คุณครูแล้วหนูก็ดูคลิปย้อนหลังได้เลยว่าเออเนี่ยครูก้องสอนมาแล้วแบบนี้เนาะลูกเนาะหรือไว้ดูเวลาคิดถึงครูก้องในวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะจ๊ะโอเคเนาะลูกเนาะอย่าลืมส่งงานทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ในส่วนของ อี พี ที่สิบสามเราก็ต้องจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันต่อใน อี พี ที่สิบสี่ของเรานั่นเองสำหรับ อี พี ที่สิบสามวันนี้ครูก้องก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีและบ๊ายบายครับ